เรื่องราวเล็กๆน้อยๆในประวัติศาสตร์ที่เราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน ในประวัติศาสตร์หรือในอดีตมนุษย์ใช้การทรมานเพื่อลงโทษคนผิดหรือไต่สวนสอบสวนเรื่องต่างๆเพื่อเค้นหาความถูกต้อง ซึ่งวิธีการทรมานในรูปแบบต่างๆที่มนุษย์คิดค้นขึ้นมากันนั้นมีหลากหลายอุปกรณ์ที่ใช้ในการทรมาน วันนี้ผมมีตัวอย่างเครื่องทรมานต่างๆในสมัยก่อนและวิธีการใช้งานมาให้เพื่อนๆดูกันว่าอันไหนที่เพื่อนๆคิดว่าโหดที่สุด The Brazen Bull หรือเครื่องทรมานโคสำริดซึ่งได้ถูกออกแบบให้ใช้งานตั้งแต่ยุคกรีกโบราณ เป็นทองเหลืองทั้งชิ้นที่หล่อเป็นรูปโค ด้านในจะเป็นช่องกลวงที่สามารถใส่คนเข้าไปได้ ผู้ที่ถูกลงโทษจะถูกยัดเข้าไปด้านในแล้วก่อไฟด้านล่างของตัวโค เหยื่อผู้เคราะห์ร้ายจะถูกย่างอย่างช้าๆ อย่างทรมาน กรีดร้องด้วยความเจ็บปวด และยังถูกออกแบบให้มีช่องสามารถขยายเสียงกรีดร้องของเหยื่อให้เหมือนกับเสียงวัวที่ร้องอีกด้วย Impalement หรือการเสียบทั้งเป็นให้ตายอย่างช้าๆ ผู้คิดค้นการทรมานและประหารชีวิตด้วยวิธีเสียบเหลาจากรูทวารทะลุออกจากปาก นั่นก็คือวลาจอมเสียบ ในศตวรรษที่ 15 ของประเทศโรมาเนีย เหยื่อหรือเชลยศึกที่ถูกเสียบจะใช้เวลา 2-3 วันที่จะตาย ส่วนความวิปลาสของวลาจอมเสียบนั้นก็คือการนั่งทานอาหารกับแขกที่มาเยี่ยมตรงลานที่มีศพถูกเสียบประจานอยู่รอบๆ Heretic Fork หรือส้อมคนนอกรีต เครื่องมือทรมานนี้เป็นเหล็กที่ปลายทั้งสองด้านเป็นส้อมแหลมสองแฉก ผู้ถูกทรมานจะถูกมัดมือไพล่หลัง เอาส้อมนี้มาผูกติดกับคอ ปลายด้านหนึ่งจะติดอยู่กับคาง ส่วนปลายอีกด้านหนึ่งจะติดอยู่กับกระดูกสันอก ตรงใกล้ๆไหปลาร้า ผู้ถูกทรมานจะต้องเงยหน้าตลอดเวลา และไม่สามารถหลับได้ เพราะถ้าเผลอหลับหรือสับผงก ส้อมเหล็กที่มีความคมนั้นจะทิ่มเข้าไปในเนื้อสร้างความเจ็บปวดและทรมานอย่างสาหัส Neck Torture เครื่องทรมานคอ เครื่องนี้จะสร้างความเจ็บปวดและอัปยศอดสูให้ผู้ที่ถูกทรมาน ซึ่งมันถูกออกแบบให้เหยื่อถูกใส่เครื่องมือนี้ไม่สามารถขยับตัวหรือคอได้ เพราะหนามจะถูกทิ่มเข้าไปในเนื้ออย่างทรมานเมื่อเกิดการขยับ Crucifixion หรือการตรึงกางเขน เป็นวิธีทรมานที่ชาวคริสต์รู้จักกันเป็นอย่างดี วิธีทรมานนี้จะทำให้ผู้ถูกกระทำได้รับความเจ็บปวดอย่างช้าๆ และถูกประณามด้วยการตรึงไว้บนไม้กางเขนขนาดใหญ่ และต้องใช้เวลาหลายวันก่อนที่จะตายอย่างทรมาน The Judas Cradle การลงโทษของชิ้นนี้จะผูกเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายด้วยเชือก แล้วโยงให้เหยื่อมานั่งบนพีระมิดที่มียอดแหลมคม โดยมักจะให้เหยื่อเปลือยกายเพื่อเพิ่มความอับอาย โดยเหยื่อต้องเกร็งตัวตลอดเวลาเพื่อไม่ให้ยอดแหลมนั้นทิ่มเข้าไปในร่างกาย และเหยื่อส่วนใหญ่มักจะตายเพราะการติดเชื้อ เพราะส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีการล้างอุปกรณ์ที่ใช้ในการลงโทษนั่นเอง Lead Sprinkler หรือสเปรย์ตะกั่ว อุปกรณ์นี้จะถูกบรรจุด้วยสารพิษอย่างเช่น ตะกั่ว น้ำมันดิน น้ำร้อน หรือน้ำที่เดือดมากๆ โดยเหยื่อจะถูกหยดหรือพ่นสารเหล่านี้ไปบนส่วนต่างๆของร่างกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ดวงตา ซึ่งสร้างความเจ็บปวดและทรมานจนถึงแก่ความตายในที่สุด Iron Maiden หรือหุ่นเหล็กสาวพรหมจรรย์ อุปกรณ์ทรมานนี้จะประกอบไปด้วยตู้เหล็กที่กว้างที่พอจะใส่คนได้ และข้างในจะมีหนามเหล็กแหลมๆเป็นจำนวนมาก เมื่อปิดประตูแล้วร่างกายของเหยื่อจะถูกดันและเสียบด้วยหนามจำนวนมากทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ผู้นิยมใช้เครื่องมือนี้ก็คืออลิซาเบธ บาโทลีที่เอาเครื่องมือนี้มาใช้เพื่อรีดเลือดจากสาวพรหมจรรย์ เพราะนางมีความเชื่อที่ผิดๆว่าถ้าทาผิวหรืออาบผิวด้วยเลือดของสาวพรหมจรรย์จะช่วยฟื้นฟูผิวพรรณให้เต่งตึงเหมือนกับสาวๆ Coffin Torture หรือเครื่องทรมานโลงศพ เครื่องทรมานนี้จะเป็นที่นิยมมากในช่วงยุคกลาง ซึ่งเหยื่อจะถูกบังคับให้เข้าไปในกรงเหล็ก ซึ่งกรงเหล็กนั้นจะเป็นกรงที่ค่อนข้างขนาดเล็กกว่าตัวเหยื่อ หรือใกล้เคียงตัวเหยื่อบางอุปกรณ์ก็จะทำหนามแหลมคมเข้าไปด้วย เพราะถ้าเหยื่อดิ้นหนีหรือว่าขยับตัวก็จะทำให้ยิ่งเกิดการเจ็บปวดและทรมานมาก เหยื่อจะถูกขังและก็รู้สึกไม่สบายตัว และมักจะถูกนำไปห้อยประจานไว้ที่สูงๆ และถูกทิ้งไว้จนกว่านกหรืออีกาจะมากินซากศพของเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายรายนี้ Thumb Screw หรือเครื่องกดนิ้ว อุปกรณ์นี้จะถูกออกแบบให้ใช้งานได้ทั้งนิ้วมือ นิ้วเท้า และยังถูกมาใช้การบดหัวเข่า หรือข้อศอก แม้กระทั่งการบีบหัว เพื่อให้เหยื่อสารภาพผิด เครื่องทรมานนี้จะถูกนำมาใช้ครั้งแรกในช่วงยุคกลาง Rope Torture หรือการทรมานด้วยเชือก การใช้เชือกนั้นเป็นวิธีที่ง่ายและสะดวกในการทรมานเหยื่อ สามารถช่วยมัดเหยื่อผูกตึงไม่ให้เหยื่อดิ้นรนหรือหนีออกไปได้ง่ายๆ และสามารถทำได้หลายวิธี ทั้งผูกเหยื่อไว้กับต้นไม้ ผูกไว้กับตะแลงแกง เพื่อความบันเทิงของผู้ที่มาชมการประหาร ก่อนที่จะทำการทรมานจนเสียชีวิต กิโยติน เป็นหนึ่งในรูปแบบการประหารชีวิตที่มีชื่อเสียงมากที่สุด และเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ใบมีดคมกริบผูกติดกับเชือก หัวของเหยื่อจะถูกวางไว้บนกลางของขอบไม้หรือเหล็ก และก็ปล่อยมีดให้หล่นมาทับศีรษะของนักโทษ จนหลุดออกจากร่างกาย และอาจจะเป็นวิธีการที่เจ็บปวดน้อยที่สุดเมื่อเทียบกับเครื่องประหารอื่นๆในสมัยนั้น The Rack หรือการทรมานแบบยืดตัว เครื่องทรมานนี้เหยื่อจะถูกผูกแขนและขาไว้ แล้วให้เพชฌฆาตค่อยๆหมุนวงล้อเพื่อดึงเชือกให้ตึง จนกว่าร่างกายหรือแขนขาจะฉีกขาด ซึ่งสร้างความเจ็บปวดทรมานจากผิวหนังที่ค่อยๆยืดออกและเนื้อที่ฉีกขาดจนเสียชีวิต Tongue Terror หรือการดึงลิ้น เครื่องทรมานนี้จะค่อยๆดึงลิ้นของเหยื่อออกมา ซึ่งสร้างความอึดอัดทรมานและความเจ็บปวด เนื่องจากการฉีกขาดของลิ้นที่ค่อยๆดึงออกมานั่นเอง Rat Torture หรือการทรมานที่ให้หนูกัดกินร่างกาย ซึ่งการทรมานนี้จะผูกกรงที่มีหนูขนาดใหญ่ไว้ตรงกลางช่องท้องของเหยื่อหรือนักโทษ โดยมัดไว้อย่างแน่นเพื่อไม่ให้หนูออกมาจากช่วงท้อง แล้วใช้ความร้อนเพื่อให้หนูตะกุยร่างกายเหยื่อหรือท้องเหยื่อ เพื่อหนีความร้อนเข้าไปและกัดกินจนเสียชีวิต The Chair of Torture หรือเก้าอี้ทรมาน เครื่องทรมานนี้จะมีรูปร่างเป็นเก้าอี้ และมีหนามแหลมคมโผล่ขึ้นมาทั้งด้านในและด้านนอก หรือทั่วบริเวณเก้าอี้ ซึ่งวิธีใช้งานก็จะนำผู้ถูกลงโทษมาติดกับเก้าอี้ให้โดนเหล็กแหลมทิ่มแทง และเพิ่มความทรมานด้วยการใช้ความร้อนไว้ใต้เก้าอี้อีกด้วย Cement Shoe หรือรองเท้าปูน ซึ่งการทรมานนี้เหยื่อผู้เคราะห์ร้ายจะถูกทรมานโดยการหล่อปูนที่เท้ารอให้แห้ง แล้วก็โยนร่างลงไปในแม่น้ำจนทำให้จมน้ำเสียชีวิตอย่างทรมาน Brass Ripper หรือเครื่องฉีกเฉือนหน้าอก เครื่องทรมานชิ้นนี้มักจะถูกนำมาเผาไฟให้ร้อนๆเพื่อเพิ่มความทรมาน แล้วก็นำมาเกี่ยวกระชากจนชิ้นเนื้อหลุดออกมา มักจะใช้ทรมานผู้หญิงที่ต้องสงสัยว่าเป็นแม่มด The Mask of Infamy หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหน้ากากแห่งความอับอาย ซึ่งหน้ากากนี้โดยส่วนมากจะลงโทษแบบสถานเบา ซึ่งมุ่งเน้นให้เกิดความอับอายและไม่กล้าออกไปพบผู้คน โดยส่วนมากจะเป็นคู่สามีภรรยาที่กระทำตัวไม่เหมาะสม โดยหน้ากากนี้จะมีความหลากหลายและขึ้นอยู่กับการออกแบบของแต่ละคนในแต่ละยุค โดยมุ่งเน้นให้แปลกประหลาดเป็นที่สะดุดตาและตลกขบขันของผู้พบเห็น Republican Marriage หรือการแต่งงานประจาน วิธีการนี้มักจะใช้ลงโทษกับพระหรือแม่ชีที่ต้องสงสัยว่านอกรีตหรือนอกนิกาย ซึ่งจะจับทั้งคู่เปลือยกายและผูกติดกัน และโยนลงแม่น้ำ The Breaking Wheel หรือล้อมรณะ ผู้เคราะห์ร้ายจะถูกมัดติดกับล้อพร้อมๆกับการทุบตีแขนขาและร่างกายด้วยค้อนเหล็กในที่สาธารณะเพื่อประจาน และสุดท้ายก็นำไปทิ้งไว้กลางแจ้ง Spanish Donkey ซึ่งเครื่องทรมานนี้เหยื่อจะถูกจับเปลือยกาย มัดมือมัดเท้า และเอาไปนั่งคร่อมบนเหล็กที่เป็นรูปตัววีคว่ำที่มีความแหลมคม และเพิ่มความเจ็บปวดด้วยการถ่วงน้ำหนักด้วยการถ่วงลูกตุ้มเหล็กเพื่อให้มีน้ำหนักเพื่อให้ร่างกายฉีกมากขึ้น Saw Torture หรือเลื่อยทรมาน ซึ่งการทรมานนี้จะเป็นการทรมานขั้นร้ายแรง ใช้ทำโทษกับผู้ทำผิดหลาย ๆ อย่างในยุโรป เช่นการก่อกบฏเป็นแม่มดหมอผี หรือทำผิดวินัยทหาร การทำโทษนี้ก็จะนำนักโทษไปแขวนกลับหัว เพื่อให้เลือดไปเลี้ยงสมองมาก ๆ แล้วค่อย ๆ ใช้เลื่อยตัดร่างของเหยื่อไปเรื่อย ๆ จนกว่าเสียชีวิตอย่างช้า ๆ The Hang Draw and Quarter หรือการทรมานแบบม้าแยกร่าง การทรมานนี้จะเป็นการประหารที่ใช้ทำในที่สาธารณะ โดยผูกเชือกติดกับแขนขาของเหยื่อทั้ง 4 ด้าน โดยปลายอีกด้านหนึ่งผูกกับม้าไว้ แล้วก็ให้ม้าวิ่งออกไปเพื่อฉีกกระชากลากนักโทษให้ออกเป็นเสี่ยงๆจนเสียชีวิต The Scavenger Dodger เป็นเครื่องมือทรมานที่ออกแบบอย่างง่ายๆ แต่เต็มไปด้วยประสิทธิภาพในการสร้างความทรมานหรือความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส โดยหัวของเหยื่อนั้นจะถูกกดให้ต่ำลง และเกิดแรงกดที่หัวเข่าเพิ่มมากขึ้น และไม่สามารถทำให้เลือดไหลเวียนได้ทั่วร่างกาย ทำให้ความดันเลือดเพิ่มมากขึ้นในส่วนบน และทำให้เลือดไหลออกทางจมูก ปาก และตา จนทำให้เสียชีวิต Vaginal Pail หรือเครื่องฉีกทวาร ที่มาของชื่อนั้นก็จะมาจากรูปร่างของเครื่องมือนั่นเอง เป็นเครื่องทรมานที่เอาไว้สอดใส่เข้าไปในปาก ทวาร หรือช่องคลอด เมื่อทำการขันก็จะทำให้บานออกจากภายในเป็น2แฉก หรือ3แฉก แล้วแต่ผู้สร้าง เป็นการทำโทษพวกรักร่วมเพศ หรือหญิงชายที่มีชู้ หรือพวกที่มีความสัมพันธ์กับพวกลัทธิซาตาน The Head Crusher หรือเครื่องบดกะโหลก เครื่องทรมานนี้จะใช้การขันให้เหล็กส่วนบนอัดลงมาที่หัว ที่ตรึงไว้กับเครื่องบดกะโหลก โดยช่วงแรกจะได้ยินเสียงอื้อในหู แต่พอเมื่อเพิ่มแรงบีบเข้าไปมากๆ ก็จะทำให้ปวดจนต้องขบฟันจนแตก ต่อมาเมื่อแรงดันในหัวเพิ่มมากขึ้น ก็จะทำให้ตาถลนออกมาจากเบ้า และจะทำให้เลือดออกจากทวาร สุดท้ายก็จะทำให้สมองไหลออกมาจากหูอย่างสดสยอง Water Torture การทรมานด้วยน้ำ ซึ่งการทรมานครั้งนี้เหยื่อจะถูกมัดมือมัดเท้าตึงไว้ ปากก็จะมีกรวยสำหรับการกรอกน้ำ และเทน้ำใส่ลงไปเรื่อยๆ จะเป็นการทรมานคล้ายๆเหมือนตอนจมน้ำ และท้องก็จะเริ่มเจ็บปวดเนื่องจากการกินน้ำมากเกินไป เมื่อทรมานไปเรื่อยๆ ร่างกายจะเกิดอาการน้ำเป็นพิษ ส่งผลให้น้ำในเลือดสูงเกิน ทำให้สมดุลของร่างกายเสีย และจะเกิดการเป็นตะคริวกล้ามเนื้อเกร็ง ถ้าเกิดการเกร็งในสมอง ปอด หรือหัวใจ ก็จะทำให้ระบบหายใจล้มเหลวและเสียชีวิตไปในที่สุด เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ EP นี้นะครับ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 13 แล้วนะครับผม อันนี้ผมก็จะเป็นการรวบรวมนะครับผมเครื่องทรมานต่างๆนะครับที่เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับในสมัยก่อนนะครับผมว่าเขาทรมานกันยังไงนะครับหรือว่าเขาใช้วิธีการที่แบบว่าจะให้ นักโทษรับสารภาพยังไงนะครับผมซึ่ง วิธีต่างๆนี้ก็อาจจะ ค่อนข้างรุนแรงพอสมควรเลยนะครับผมในสมัยก่อนเนาะเพราะว่า เหมือนกับการแยกชนชั้นหรือว่าการที่ ไม่เท่าเทียมกันยังเกิดอยู่ค่อนข้างมากนะครับในสมัยก่อน ซึ่งปัจจุบันก็มีนะครับแต่ก็อาจจะ ไม่มากเหมือนแต่ก่อนอะไรประมาณนี้ หรือว่าอาจจะมากแต่มันก็อาจจะมาก ในรูปแบบอื่นที่อาจจะไม่ต้องทรมาน ในส่วนของร่างกายนะครับผมแต่ก็อาจจะ ทรมานในส่วนจิตใจนะครับผมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความคิด ของแต่ละคนนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม
ノブルサクルサボボカンタフティヤラカニボッキククピゲタンアイキセキュックサバフティバク。